เราไปดูกันค่ะ แอบมานั่งรอแม่ที่ร้านอเมซอนนะคะ ระหว่างที่แม่เดินไปช้อปปิ้ง จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
ค่ะ น้องปิงก็มาเข้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเด็กๆเลย ขอล้างมือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งต่อ หลังน้องปริญนะคะเป็นต้นคริสต์มาสใหญ่เล
มาฝากลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีคูปองอาหาร
ย
ห้าสิบ บาทนะคะ
ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ใช้ได้โดยไม่มีขั้นต่ำเลยลูกค้าสามารถมาร่วม
สามสองหนึ่ง ไอปิกาจู น้องปริญ ไปกันค่ะ ไปกัน
นี่หนูอยู่บนโปเกมอน
มากเลย
ปิกาจู
โอ้ my god
ดูสิทุกคนมันบีบได้ด้วยทุกคนดูนี่มันบีบได้ด้วย
<laughs>
ดูนี่มันขยับเลย
ว้าว มันเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมคะ น่ารักมากเลย
กล่อง ไม่รู้นะคะ
มาพักเหนื่อยก่อนนะคะ
ดูดิสิเราเป็นคิงซื้อ
โอ้ ไปช้อปปิ้งมาเหนื่อยเลย
ซื้อคินเดอร์จอยมาด้วย
ไหน แกะดูหน่อยสิข้างในมันคืออะไร
นี่ไงเดี๋ยวให้ดูนะคะ เรามาสุ่มกันเรามาดูกันว่ามันคืออะไรเราไป สุ่มกันนี่คือสติกเกอร์นะคะเนี่ย
ว้าว รูปอะไรอ่ะ What is that?
เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามันมีอะไร แต่แต่ มันคือ
มันคือ
จิงโจ
จิงโจ้เหรอ
้
อ้าว เร็วเปิดเร็ว
เรามาเรามาต่อกันเลยค่ะ ดูกันไม่ยากเลย เอาอันนี้นะคะจิ้มเข้าไป
ได้แล้วเหรอ เฮ้ย ขอดูหน่อย เป็นยังไงอะ
มันหมุนได้
ได้แล้วเหรอ เอ้ย It's similar.
นี่ต่อไปเราไปดูกันว่าแปะสติกเกอร์ตรงไหน
ยังไงเราก็จะแปะลงไปอย่างนี้เหรอ ไหนลองดูซิ แปะลงไปให้ดูหน่อย เหมือนโดนัทเลยอะ <laughs>
แต่เราแปะผิดด้านนะคะ เราเออผิดด้านแล้ว
แปะเลยค่ะ
แปะเลย
เย้ Show me show me แน่แน่แน่
ตับ
อุ๊ยน่ารักจังอ่ะ
เขาจะเอาไปโรงเรียนตอนปหนึ่ง
นี่หนูได้อะไรด้วย
ว้าว
มีสายด้วยนะข้างในอ่ะป๊าป๊า
ป้าต้องเปิดดิ
เปิดดูสิ
ป้าเดี๋ยวหนูเปิดให้ เปิดอย่างนี้ หนูเปิดป้าเปิด
โอ้
เห็นไหมมีสายคล้องด้วย
เดี๋ยว เจ๋งอ่ะโอ้ยสวยด้วย
เห็นไหม
เนี่ย หมอปิดเงี้ย แตะ
ไม่ใช่
ป้าเท่าไหร่อ่ะป๊าพอจ่ายเหรอวันนี้
แค่สองเอง
วันนี้น้อง Prin เขาจะมาเลี้ยงป๊าป๊าวันพ่อนะคะ
อืมเท่าไหร่
มีตังค์เท่าไหร่ลูก แล้วเงินต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ มีกี่บาท
ทั้งหมดมันเจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทอะลูกพอไหม ถ้าไม่พอน้อง Prin จะต้องไปล้าง
ต้องทำงาน
แทนกระทะ ต้องไปล้างแทนกระทะให้เขาแล้วก็ไปช่วยเขาทำพิซซ่าไปเมค
<laughs> สงสาร
อืม
เอาอย่างนี้เรากินสามคนเราหารกันสามคนไหมล่ะ
เออ โอเคนะหารสามนะ
อ่าหารสามนะ
พูดแล้วนะ
ไม่เอาดีกว่า
เอาแล้วไอ้เอาคืออะไร
อ่ะแล้ววันพ่อจะให้เลี้ยงอะไรพ่อ
กลับบ้านไปก็ไปทำงานบ้านเดี๋ยวหม่าม้าจะได้ให้ค่า
ใช่ แล้วน้อง Prin อยากได้เงินน่ะน้อง Prin ต้องทำงานช่วยป๊าแล้วป๊าก็จะให้ทุกวัน
ต้องทำงาน ช่วยแม่ดูดฝุ่นก็เอาไปยี่สิบ
เออช่วยพ่อช่วยป๊าล้างรถป๊าให้ยี่สิบ
ว้าว อ้ายร้อนไหมคะ โอเค อร่อยไหมคะลูก It's good อะไร is that รสชาติเป็นไง ว้าว
มีความสุขขนาดเอง
You happy right now ไปไหนอะ
โอ้
โอ้พิซซ่า coming it's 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 hot it's hot
ร้อนนะน้อง Prin ร้อนร้อ นร้อน เป็นเขาเป็นคนสั่งเองนะ เขาเอาหน้าซีฟู้ดค็อกเทลแล้วก็แป้งเขาเอาหนา
อืมเอาเลย
เขาบอก
เอาจานมาใส่เลยค่ะลูก
นี่คือจานพิซซ่าหนู
ใช่ค่ะใส่เลยตักเลย
ใช่ เอาให้ตรงชิ้นเนี่ยขยับให้ตรงชิ้นดิ อู้ นี่ขยับให้ตรงชิ้นดึงออกมาก่อน มันจะล้มมันจะล้ม
ว้าวชีสยืดเลยน่าทานมากเลยค่ะลูก
ให้กับ
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรามาทานพิซซ่าที่ร้าน
ระวังช้าๆ
โอ้
โอ้
ว้าว
มาบ้างมามาบ้าง
โอ้กินกันเลย เอาไปสั่งหน้าซีฟู้ดค็อกเทลมาเหรอ
มีกุ้งเลย
นี่เราโรยนี่กันโอ้
คุณกินไม่ได้เหรอ
อาริกาโน่
เอาหน่อยไหมล่ะ เราก็มี
Spicy a little.
พริกป่ น
What's that?
ปุ๊บ
Wild chili.
โอ้ เราก็
อร่อยอร่อยกันใหญ่เลยนะคะ
เตรียมตัว เตรียมตัวลุย ว้าว อืม หอม
เราจะกินแบบนี้ก็ได้ถือก็ได้นะคะ แต่เขามินว่าถือดีกว่า เพราะว่าเอานี้มาให้มาม่า นี่เรามาดูกันสาม
ขอบคุณค่ะ
สองหนึ่ง
โอ้
อืมก็งงเลย
ยืดยืดยืด อืม
แล้วโรยให้หมดเลยไหมคะ เฮ้ยมาเลยว้าว แล้วเรามาลองกินกันเลย อืมอืม ดูสิเต็มเลยทุกคนดูดิมันไหลเหมือน ทุกคนดูนี่มันไหลเป็นน้ำอะไรสักอย่างเลย อืม อย่าลืมกดติดตาม Prin Family ในช่อง YouTube และอย่าลืมกดติดตามคลิปใหม่ๆ ของ Prin Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ